นะปากดีกันนะคะทั้งเฟส1เฟส2แล้ววันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่านอกจากเฟส1เฟส2แล้วยังมีเฟสเป็นติ่ง นะที่แตกออกไปจากเพื่อไทยที่แตกออกไปจากเสื้อแดง ไอ้พวกสื่อบางคนนี่ท่านบอกว่าออกมานั่งหน้าจอเนี่ยไม่มีช่องแล้วนะไม่มีกล้องแล้วออกมานั่งอยู่หน้าช่อง YouTube เนี่ยเปิดไปนึกว่าช่องคลอด มึงมาหน้าดำหน้าแดงท้าแพทองธารยุบสภาสิยุบสภาสิถามว่าเขาเป็นสู้คู่ต่อสู้ของมึงเหรอตอนที่มึงอยู่นะมึงยังแดกเงินเดือนเขาอยู่เลยไอ้ควายแล้ววันนี้มาท้าเขาเหย่งๆว่าทำไมไม่ยุบสภาล่ะเก่งไม่ใช่เหรอ เจ๋งไม่ใช่เหรออย่างโง่อย่างนู่นอย่างนี่โง่ยังไงได้เป็นนายกแล้วมึงฉลาดยังไงไปนั่งมุดหัวจัดอยู่ในYouTube นะคะ มีบางคนพูดนะคะบอกว่ามึงรอดู มึงแน่จริงเนี่ยมึงแน่จริงเนี่ยมึงยุบสภาเลย มึงยุบสภาเมื่อไหร่นะกูจะกวาด คะแนนมาเป็นของกูแล้วกูจะแบบชนะที่สุดเนี่ยดิฉันบอกว่ามึงตื่นเดี๋ยวนี้ มึงตื่นเลย คุณคมสันบอกว่าช่องนั้นช่องนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมียดิฉันจะพูดอย่างนี้คุณคมสัน พวกนี้เดี๋ยวจะรู้สึก คุณรู้ไหมว่าสื่อทุกวันนี้มันอยู่ได้ด้วยทุน และทุนวันนี้อยู่ในดิฉันถามว่าพวกทุนกลุ่มทุน ที่มีอำนาจเงิน นะคะแล้วก็มี พาวพอที่จะดูแลพวกมึงอะ อยู่ข้างใคร เอาอย่างนี้ แม้แต่ลุงป้อม บ้านป่า จะมาหารสู้หรือต่อกรเป็นไงคะ คนที่จะสู้กับคนดีมันต้องคนดีด้วยกันค่ะ ถ้าคนดีนะคะถูกคนชั่วรังแกอยู่ร่ำไปโลกนี้ก็ไม่ยุติธรรม นะคะดังนั้นดิฉันบอกเลยค่ะว่าสื่อวันนี้ดิฉันไม่นี่เลยปล่อยแม่ง ให้มันแสดงออกมาเยอะๆเปิดหน้ากันเยอะๆแล้วสุดท้ายพอไม่มีประชาชนดูเรตติ้งมึงไม่ดีมึงก็ไม่มีโฆษณา การที่มึงจะอยู่ได้ก็คือมึงต้องเอาของมาขายพิธีกรอ่านข่าวไปขายของไปเคยมีไหมฮะสมัยก่อนนะพิธีกรเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนั่งเท่นั่งหล่อนั่งสวยนั่งแบบมีสง่าราศีไม่ต้องมานั่งขายของ หลังจากการรัฐประหารไปเป็นยังไงคะมันเปลี่ยนไปหมด เพราะว่ากลุ่มทุนเนี่ยเขาไม่เอาด้วย กลุ่มทุนเขาไม่ต้องการที่จะไปอยู่ข้างใคร เขาจะขายของ วันเนี้ยถ้าพรรคประชาชนขึ้นมาเป็นรัฐบาลเขาก็เข้าหา ประยุทธ์มาเป็นรัฐบาลเขาก็เข้าหาเผอิญวันนี้นะฮะเป็นแพทองธารเขาก็ต้องเข้าหาเราพอเขาเข้าหาเราแล้วนะฮะ DNA ของการเป็นนักธุรกิจของการเป็นคนที่ทำธุรกิจเนี่ย มันมองกันทีเดียวออกค่ะเขาดูรู้เลยว่าต่อไปประเทศไทยเนี่ย นะคะถ้าได้รับการบริหารแบบนี้ มีแนวคิดในการบริหารแบบนี้รับรองค่ะ ไปได้แน่นอน นะคะเพราะนั้นดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะบอกว่าใครที่ด่าพรรคเพื่อไทยไว้ในวันนี้นะคะมีอย่างเดียวที่มึงจะเอาคืนพรรคเพื่อไทยได้คือมึงอย่าเลือกเขา นะปากดีกันนะคะทั้งเฟส1เฟส2แล้ววันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่านอกจากเฟส1เฟส2แล้วยังมีเฟสเป็นติ่ง นะที่แตกออกไปจากเพื่อไทยที่แตกออกไปจากเสื้อแดง ไอ้พวกสื่อบางคนนี่ท่านบอกว่าออกมานั่งหน้าจอเนี่ยไม่มีช่องแล้วนะไม่มีกล้องแล้วออกมานั่งอยู่หน้าช่อง YouTube เนี่ยเปิดไปนึกว่าช่องคลอด มึงมาหน้าดำหน้าแดงท้าแพทองธารยุบสภาสิยุบสภาสิถามว่าเขาเป็นสู้คู่ต่อสู้ของมึงเหรอตอนที่มึงอยู่นะมึงยังแดกเงินเดือนเขาอยู่เลยไอ้ควายแล้ววันนี้มาท้าเขาเหย่งๆว่าทำไมไม่ยุบสภาล่ะเก่งไม่ใช่เหรอ เจ๋งไม่ใช่เหรออย่างโง่อย่างนู่นอย่างนี่โง่ยังไงได้เป็นนายกแล้วมึงฉลาดยังไงไปนั่งมุดหัวจัดอยู่ในYouTube ทำไมมึงไม่มีช่อง และไอ้สื่อที่ลากมึงไปตอนนั้นดีนะโอ้โห คอยดูแล้วถ้าเกิดกูไม่อยู่เรตติ้งมึงต้องตกบอยเขาไม่สนใจค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาสนใจเรตติ้งเนี่ยนะคะเขาเลิกไปตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแล้วเขาเลิกไปตั้งแต่ 2-3 ปีแล้ว เขาไม่สนใจเขาต้องการที่จะนำเสนอข่าวอีกด้านหนึ่งซึ่งสื่อทั่วๆไปไม่ได้นำเสนอเพราะว่าไม่มีทุนมากพอ ต้องทำตามนายทุน ดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะในวงการอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะสื่อเนี่ย ถ้าดิฉันต้องการที่จะซื้อเวลาที่จะไปทำรายการอะไรสักอย่างจะเป็นสปอนเซอร์สักอย่างดิฉันบอกเลยว่า ถ้าผมหรือฉัน จะมาสนับสนุนรายการนี้ขอให้ไม่มีอีนี่ขอให้ไม่เอาไอ้นั่นจบค่ะถามว่าช่องเนี่ยนะคะจะสะออนมันหรือสะออนนายทุน ง่ายๆ ทุกวันนี้เขาพูดกันเนี่ยนะคะด้วยขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไอ้พวกที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยมึงจะกูจะต้องล้มมึงให้ได้มึงมาอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันถามว่า ไม่ว่าเขาจะได้เป็นสืบทอดหรือจะมีนายกกี่คนมาจากตระกูลชินวัตรแล้วมันยังไงอ่ะ คนที่เป็นนายกที่มาจากตระกูลชินวัตรหรือแม้กระทั่ง เขาจะสืบทอดอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่เขาไม่เคย นะคะที่จะมีนายกนะไปจากตระกูลชินวัตรด้วยการยึดอำนาจใคร ทุกครั้งที่เขาได้เป็นนายกคือผ่านการเลือกตั้งอ่ะอันนี้กูก็โคตรภูมิใจมึงจะพูดหาอะไรมึงก็พูดไปนายกที่มึงแบบโอ้โห นะคะนั่งยกยอสรรเสริญเนี่ยแม่งมีการ บริหารยังไงให้มีประชาชนเสียชีวิตจากคำสั่งสลายการชุมนุมของมึงอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะยังไงเชื่อว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมแน่นอน ที่สำคัญเลยก็คือนะคะเรายังมีเบี้ยมีขุนแล้วก็มีขุนศึกอะไรเยอะแยะมากมาย นะคะที่จะมาช่วยกันดูแลพรรคเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลชุดนี้ต่อให้อุ๊งอิ๊งต้องไปประสบปัญหาอะไรหรือก็แล้วแต่เราก็ยังมีคุณชัยเกษมนิติสิริอีกคนหนึ่งนะคะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะรัฐบาลก็ยังคงมีอาวุธอยู่ในมือก็คือการยุบสภา เพราะฉะนั้นพรรคร่วมในตอนนี้นะคะที่มาขู่กันฟอดแฟดฟอดแฟดเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งไอ้พวกที่ออกมาดีแต่พูดเนี่ย ก็พูดประมาณว่าโอ้โหกลางเหลือเกินนะเมียนู่นนี่นั่นมาขู่อย่างนั้นอย่างนี้ต้องถามว่าก่อนที่เขาจะมาขู่เนี่ยพวกมึงอะทำอะไรกันเอาไว้ พูดอะไรกันเอาไว้ ทุกคนเนี่ยซ่อนมีดไปข้างหลังหมดเลยละค่ะ เพราะการที่วันนี้เราได้ขึ้นมาไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันยอมรับค่ะแต่ว่ามันไม่รู้จะทำยังไง นะคะดิฉันพูดเลยค่ะว่าทุกพรรคการเมืองเวลาที่เล่นการเมืองก็อยากจะเป็นรัฐบาลอยากจะมีอำนาจในการมา บริหารทั้งนั้นแหละค่ะไม่มีใครหรอกค่ะที่ตั้งพรรคการเมืองมาแล้วจะไปมั่นหน้าไปเป็นฝ่ายค้านน่ะ นะคะเหมือนกับพรรคบางพรรคที่บอกว่าโอ้โหนะคะยึดมั่นในอุดมการณ์ยึดมั่นในนโยบายของตัวเองให้เป็นให้ตายยังไงก็รักศักดิ์ศรีเมื่อวันนี้ถ้าสมมุตินะว่า มีใครไปชวนจับมือกันนะคะที่พรรคเพื่อไทยแล้วตั้งพรรคการเมืองแล้วตั้งรัฐบาลขึ้นมาดูซิว่ามึงจะตระบัดสัตย์และถ่มน้ำลายใส่ตัวเองไหม นะสวัสดีค่ะคุณพิน ใช่ไหมคะ วันนี้ดิฉันบอกว่าทั้งทักษิณทั้งแพทองธารได้แสดงออกให้รู้แล้วว่าเพราะอะไรกูถึงต้องพยายามเข้าสู่อำนาจ เพราะอะไรกูถึงต้องพยายามที่จะเป็นรัฐบาล เพราะเรื่องที่กูจะทำนั้นเนี่ยถ้ากูไม่มีอำนาจรัฐกูจะไปทำได้ยังไงนี่มันเป็นความคิดของคนที่เขาสุจริต ความคิดของคนที่จะเข้าสู่อำนาจรัฐแล้วไม่สุจริตก็คือพวกที่ยึดอำนาจ หรือพวกที่คอยสนับสนุนให้คนมายึดอำนาจแล้วตัวเองก็คอยรับส้มหล่นนั่นแหละความคิดชั่วความคิดเลวเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง แต่พรรคการเมืองที่ทำเข้ามาสู่อำนาจรัฐไม่ว่าจะด้วย เหตุการณ์อะไรพาไปหรืออะไรก็แต่ว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญถูกกฎหมายทำไมถูกด่าคะ กูงงกับมึง แล้วการที่วันนี้นะคะเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะเราหอมกลิ่นความเจริญหอมกลิ่นความหวังหอมกลิ่นอนาคตเนี่ย ไอ้พวกที่ด่าอยู่วันนี้นะคะที่โกรธกันโอ้โหควันออกหูดิ้นจะเป็นจะตายอย่างกับสัมภเวสีถูกข้าวสารเสกเนี่ยมึงโกรธอะไร ที่ประเทศกำลังจะเดินไปข้างหน้า มึงกลัวอะไรที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้วถ้าเขาอยู่ครบเทอมน่ะมึงพูดออกมาจริงๆตรงๆดีกว่ามึงไม่ต้องมาพูดเรื่องทุจริตไม่สุจริตจะเข้ามาโกงไม่ทำอะไร นะมึงอย่ามาพูดเลย ค่ะคุณเชษฐาสวัสดีค่ะคุณสมจงนะคะวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เช่นเคยค่ะ นะ คือที่ตั้งหัวข้อไว้ก็คือ นะคะ ดีแต่พูดทั้งสองเฟส เมื่อก่อนเนี่ยนะเราเคยพูดถึงคำว่าสลิ่ม นะคะซึ่งคำว่าสลิ่มเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้สลิ่ม เฟสหนึ่งเนี่ยสู้เฟสสองไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะสลิ่มเฟสหนึ่งเขาก็ยังมีความยึดมั่น แล้วก็อย่างที่ว่านะคะก็คือ เขาก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์และเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยรักสถาบัน แต่วันนี้เฟสที่สองเนี่ยนะคะอะไรแม่งก็ไม่เอาค่ะ นะคะอะไรก็ไม่เอา แล้วที่ฉันถามตรงๆเลยนะคะสำหรับคนที่ออกมาพูดว่าจะต้องกำจัดสองพ่อลูกนี้ให้ได้อะไรนู่นนี่นั่นทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาเข้ามาถูกต้อง และจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับไอ้คนที่พูดเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่าลองมึงเป็นมึงที่จะมาให้ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ย นะคะ มึงมีปัญญาไหม พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะยังไงใครจะบอกว่าสืบทอดหรืออะไรก็ล้วนแต่ประชาชนเขาอนุญาต มึงเข้าใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทองธารได้ขึ้นมาเป็นนายกแล้วก็มีทักษิณอยู่ข้างหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ประชาชนอนุญาตพรรคเพื่อไทยไม่เคยเอาปืนไปจี้หัวใครบอกว่ากูจะอยู่ในอำนาจมึงออกไปเลยเดี๋ยวกูจะบริหารเองเขาไม่เคยทำค่ะ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าทำไมคุณไม่ยอมรับ